สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ เราก็จะไปถ่ายวันประชิมนิเทศวันสุดท้ายของม.6 ของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นไงบ้างครับ จะเศร้าแค่ไหนแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เหี้ยที่สุดนะครับเพราะวัยรุ่นโควิด ทุกห้องจะมากันไม่ครบครับ จะมีห้องไม่กี่ห้องที่จะมาประชิมนิเทศวันนี้ครับ ไปดูกันเลยครับ
วัน
กลับมาสู่บ้านรวยออสแล้วนะครับ
แล้ววันนี้ดูนะ
เป็นวันที่มารับมาทุกวันนะครับ ตั้งแต่ม.4จำได้ตั้งแต่ม.4นะครับ
แล้วอ่านทำเหี้ยอะไร
ถ่ายวอล์กไง
เพื่ออะไร
ม.6หลังไปฉิม
เพื่ออะไร
ปิดอ่ะ
แดง
เนี่ย
ผมเปิดแต่
เกมพร้อมยังโดดรั้วเข้า
พร้อมแต่ซื้อเช้าอ่ะ
ไอโก้ซื้อมากี่ตัวนะ
ฮะ
ซื้อมากี่ตัว
ตัวเดียว
เห็นว่า
คอยดีดิ
ไหน
ไอ้นี่แค่ว่าเสร็จเที่ยงไงปัดฉิมเราเนี่ย
เออเสร็จเที่ยง
ก็มีมออื่นมาเรียนด้วยไหม
ไม่มีม.3กับม.6อย่างเดียวเลย
ไปไง
ไอ้แก
สวัสดีครับ นี่ไปโรงเรียนสารครับ
อะไรครับผมไม่ไปโรงเรียนครับผมไปรับใบเที่ยว
อ๋อ อันนี้มาซื้ออะไรครับเนี่ยทุกคน
ซื้อโป่ง
ซื้อโป่งเหรอ นี่นะครับ ได้ทำพิธีการเสร็จแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยลงยูทูบช่องคุยไอ้เหี้ยยังไม่ให้กูเข้าไปติดตาม
ไอ้โชว์เสื้อดิโชว์เสื้อดิ
โชว์เสื้อ
ไอ้เหี้ยหมายถึงเสื้อสี
มึงก็มีนะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทำอะไรกันครับทุกคน
ดูบุหรี่ครับ
ก็ว่าน่าจะใช่นะครับ
ตรงคำไปดูบุหรี่
บอกโทรรับ
กูใส่ได้ปะ
ไม่ใช่กูนัดก็
ใหญ่ปะ
ไว้ไม่ส่งยา
กูบอกว่าใหญ่อ่ะกูจะบอกว่าใหญ่อ่ะ
ไม่รู้อะ
ฮะจะบอกว่าใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวปีหน้าอีกปี
จำไว้พวกกูอะโรงเรียนอินอะ
เฮ้ย
เว้ยตบกล้องเลยตบกล้องพังอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนกูกระทืบซ้ำอ่ะไอ้เหี้ย
ร้อนชิบหายนะครับทุกคน
ผมขอให้ทุกคนไป report
ขอ
ช่องมันด้วยนะ
ฝากดูดิพูดไปพูดไปเรื่อยๆเฮ้ยดี
คุยคุยคุย
ช่วยแชร์ช่องยูทูบมึง
ๆสวัสดีครับชาวโซเชียลแคม
ช่วยช่องเอ้ยช่วยแชร์ช่องมันแชร์เข้ากลุ่มคนตาบอด
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะให้ใครดูวะไอ้เหี้ยแหละละ
เจไม่มองไงคนตาบอดอ่ะ
ให้ทำมาเรียงดู
เราพูดดังๆเลย
นี่นะครับชุด
ยาว
ชุดอะไรนะเขาเรียกชุดอะไรนะ ชุดรุ่นชุดรุ่น
เสื้อสองตัว
ชุดรุ่นเรานะเสื้อรุ่นเสื้อรุ่นเสื้อรุ่น
กูนั่นแหละ
ยังเดือใส่เสื้ออยู่อ่ะไม่ได้
อะไรเหี้ย
อะไร
เฮ้ยมึงอะไรนักหนา
เอาดิ
เอาให้กัน
ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
มา กลัว
ไปแท้เข้า
ไม่ต้องมีเทสสอง
มึงทำเหี้ยอะไรเร็วๆได้ไหม
เฮ้ยไม่เท่ว่ะใส่เสื้อเรียนนี่หรอเท่ว่ะ
ส่วนเสื้อเรียนอะ
ใส่เข้าไอ้เหี้ยสีเขียวอะแม่งเข้าเลยเหรอ
เอาดิเดี๋ยวเสื้อนักเรียนกูต้องเขียนแล้วเจี๊ยบท่านั้นอะ
เจี๊ยบท่าสาร
เจี๊ยบ
รักเนย
ไม่ใช่แดงแบม
เนี่ยไม่มึงไม่ต้องเสื้อกลับอะกูลงทุนเดี๋ยวกูแขวนแปะไว้เลยบอกว่า
เขียนเลย
ยังรอเนยอยู่ตลอดเวลานะ
เออไฟเขามาเห็นเอง
เออ
กูเผาทิ้งแล้วกูโพสเฟซเลยโพสแท็กนะกูเผาเสื้อไอ้สัตว์นี่เลยแล้วกูกระทืบด้วยเดี๋ยวสถาบันนะ
ไปสั่งนั้น
ได้ปะ หาพ่อไงไอ้เหี้ย
10 ล้อ เฮ้ยกูรู้แล้วโดแล้วเขาเปิดกระจกมาแล้วกูยัดก่อน
แม่จุ๋ม
ไหนอันนี้บอกแม่ก่อน
เอาเว้ยใส่วอล
ดูความกวนตีนของมันนะครับ
ครับตัวทุกคนเลยครับ
บ้าเนี่ย
ผ่านแล้ว
เอาดิ
เอาดิ
ไอ้พวกฉันหนีกลับแล้วอ่ะ
นี่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
คุณทศพรนะครับ
ไอ้พวกโจ้ฉันหนีกลับแล้ว
เฮ้ยถ่ายรูป
กูต้องหมาไปทิ้งไว้ไหนวะ
เนี่ย
ถือ โอ้โหเฮ้ยไอ้ปิ้นถือของมันก่อน เร็ว โอ้โหถ่ายรูปเพื่อนก่อน โอ้โหมันกล้องมันไกลวะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปดิ เดี๋ยวเป็นส่วนเกิน
อ๋อไอเปียรออยู่
ไม่ใครไว้ผมนะ
เฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ยเอาอะ
เต้าหลินมั้ยน่ะ
ไม่อ้า
โชว์ขึ้นไปหยิบมา
ไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปนี่
เฮ้ยกูเหยียบโต๊ะก็หักเลยเนี่ย
งั้นมึงดูสาวให้มา
ไอ้เหี้ยฮูเนี่ยมันเล่นมันปล่อย
ไม่ค่าลูกโป่ง
ระวังระวังน้ำหนักครับ
บอกเลยค่าลูกโป่ง20 ค่าน้ำแผล5,000นะ
พร้อมยังวะ
ถ่ายรูปไปแดดถ่ายรูปมา
ถ่าย
รูปมาถ่ายรูปมา
ถ่ายวอลดิถ่ายวอลดิ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายวอล์กได้วอล์ก
จบแบบไม่เหมือนคนอื่น
ไอ้เหี้ยนิวตันไอ้สัส
ระวังระวังนะค่อยๆลง ส่งให้เพื่อนขึ้นไปรับตอนนี้เก็บ
เฮ้ย
ไง
โอ้โห
อุตส่าห์ขึ้นไปอย่างดีเลย
โอ้ น้องอุตส่าห์มา
ขึ้นไปอย่างดีแตกเลยโอ้ย
เจี๊ยบไหมหอยเจี๊ยบไหมใจหมดแล้ว
ไอ้โจ
เกี่ยวเหี้ยกูอะ
ของมึงไงเมื่อกี้นะ
เฮ้ยลูกโป่งลูกเท่าไหร่วะไปซื้อมาให้เจี๊ยบไหม เดี๋ยวกูซื้อให้
น้องเขายืนอยู่หน้าโรงเรียน
จนป่าครับจนป่ามานะครับ ไอ้เชี่ยมึงได้ที่คาดเขาด้วยเนี่ย
ไม่ได้ซื้อ70 บาทนี่เดี๋ยวดูดิ70 บาทนี่
มาเพราะสิ่งเนี้ยบอกต้องเอาให้คุ้ม
ค่าปกก็100ไอ้นี่
พวกสั่งไว้แล้วอ่ะ
10
เอาเถอะใช้หนึ่งในชีวิตล้วง
เออ
ล้วงขาสั้น
เอาดิใครให้หัวใจอ่ะ
เฮ้ยล็อกดิล็อกดิล็อก
สาวให้ตังมาเออหนูสาวให้ตัง
เชียนสายตังมาว่ะ
เมียให้ตังมาซื้อมานะไม่ใช่ของเขา
อ๋
เย้ตึงตึง
ให้ตังค์หาซื้อมานะบุหรี่อ่ะ
เออดิ
ซื้อนะ แม่จะขอ
เฮ้ยอย่าขาด
เออ
นี่มานี่นี่ฮะเอามาเติมเกมมึงดิ
บุรีอยากขอเพื่อนดูอย่างเดียว
ซื้อมั่ง
ซื้อมั่งนะซื้อมั่งเวลาตายจะได้ตายพร้อมกัน
ไม่ใช่ผมไปกระปอด
ขวัญสำหรับเพื่อน
ดู
ว่าไอ้เหี้ยตังค์ที่แม่งแสนเนี่ย
ดูอ้อมดูหอยอ้อมนู่นอ้อมนู่นอ้อมไปไหนวะอ้อมอ่ะ
8,000นะเดี๋ยวกูกลับมาใส่โมงนั่งเลี้ยงก่อน
ของจริงว่ะ
รู้อย่างงี้กูให้นาชานพ้นดำ
นี่นะครับงานใกล้เลิกแล้วนะครับทุกคน
ว่าใหญ่
ที่ว่าถ่ายรูป
เดี๋ยวพวกผมก็จะกลับบ้านนะครับ
ติดกล้อง
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีตอนเย็นต่อนะครับทุกคน ตอนเย็นน่าจะไปกินเหล้ากินเบียร์อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
ไม่คือนี้พี่เล็ก
เฮ้ยดูนี่ดูก่อนดูก่อนดิ
ไอ้เหี้ยพี่มันเรียนต่อ
มันเขียนเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ระวัง
เขียนให้เด็กดิเฮ้ยเขียนฝั่งน้องไปเดี๋ยวก็มันเจอกันแล้ว
เดี๋ยวไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวก็ไม่เจอแล้ว
เจอที่โรงพักพี่
เปล่า
ไม่พี่เป็นเน่ามาเล็ก
วะ
ซื้อใหม่แล้ว
ผมว่าที่ไหนวะ
เอานี่ทางนั้นอ่ะ
เฮ้ยไปยังเพื่อนเหี้ยไอ้
เดี๋ยวบ้านไม่กี่กาลี
ไอ้เขียนไม่เขียนให้เขาจังไรทะลึ่งทะลึ่งไอ้เหี้ย
นี่นี่เฮ้ยผมมึงดูนี่
มาเพื่อน
เพื่อน
ไม่เจอแล้วนะไม่จบเว้ย
เว้ยรีบไปไหนแล้ว
ไอโดมอ่ะ
ไปกินดิ
ฮะเทคนิค
ลงรถลงรถ
ไม่เจอได้ไง
ผมไม่กิน
เฮ้ย
อย่าโทรศัพท์
ได้แล้วถามจริง
ฮะ
ได้แล้วไม่พูดพูดน้อย
ก็พูดไปแล้วอ่ะ
พูดว่า
พูดหลายคำ
เบื่อเด็กเรียนต่อไม่เชื่อ
เข้าไปดีไอออสไอสัตว์ไอออสไอเหี้ยไอเหี้ยตอนนี้เราก็จบกันแล้วนะครับ
แล้วเราจะมาดูดบุหรี่
ยังไม่จบไอ้สัตว์
ไอ้ไม่จบไง70
จบทริปไอ้เหี้ย
มาหรือเปล่า
เอาดีมาหรือเปล่าครับ
น้องคีมาหรือเปล่า
เก๊เขาก็รอคอยเอาเหี้ยวิ่งหนีมันเป็นเหี้ยอะไรไข่ไว้ปาล์มไง
โอ้ยเหี้ยพอรู้มาดูบุหรี่พี่ก็ห่อมาเลย
หรอ
เอาดีไอ้เหี้ยไอ้เจ๊ถามว่าใครเจ๊บอกพี่อยากได้เสื้อเล็กกลับบ้านเลย
ผมเห็นเพื่อนเรียนนะ
เห็นแล้ว
ไอ้โดมนึกไอ้โดมจะร้อง
อยากรู้เลย